สวัสดีครับพบกับช่างยุทธนะครับ วันนี้เรามาลงลิฟต์ ลิฟท์X เตี้ยนะครับ ตอนนี้เข็นเข้าไปอยู่นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตันนะครับ เหมาะกับร้านแม็กนะครับ เปลี่ยนยางนะครับ ครับวันนี้เราก็มาติดนะครับสามตัวนะครับ ลงที่ อู่พี่เขานะครับ รถพี่เขาเยอะนะครับ ก็ติดทีละตัว นะครับ ทีละช่องนะครับ วันนี้ ก็ รถร้านพี่เขาเข้าเยอะจริงๆนะครับ ก็ใครสนใจสินค้านะครับ ก็ติดต่อบริษัทอัคระโซลูชันได้นะครับ มีจำหน่าย หลากหลายครับ ลองเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ ก็ฝากช่องช่างยุทธด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ